ถ้าถามถึงความมั่นคงทางอาหารคงมีหลายตัวชี้วัดเลยค่ะที่จะบอกเราได้ว่าประเทศเรามีความมั่นคงทางอาหารแค่ไหนข้อมูลจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ เขาพบนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั่วโลกมีตัวเลขคนอดอยากมากกว่า หกร้อยเก้าสิบ ล้านคนแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้มีคนอดอยากเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านคน กลมๆแล้วเวลานี้ทั่วโลกมีตัวเลขคนอดอยากราวๆ เจ็ดร้อย ล้านคนนะคะที่น่าสนใจกว่านั้นค่ะตัวเลขมากกว่า สามพัน ล้านคนค่ะคนกลุ่มนี้ไม่สามารถเข้าถึงอาหารดีๆได้และอีกมากกว่า สองพัน ล้านคนกำลังเจอกับปัญหาโรคอ้วนนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าซีกโลกหนึ่งอาหารก็เยอะเหลือล้นเหลือทิ้งในขณะที่อาหารเหล่านี้ที่เป็นขยะอาจจะมีคุณค่าก็ได้กับอีกซีกโลกหนึ่งนะคะที่พูดแบบนี้มีตัวอย่างนะคะตัวอย่างเช่นปักปักซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งค่ะของคนในชุมชนสลัมในฟิลิปปินส์เขาใช้เพื่อเข้าถึงอาหารในราคาถูกคุณผู้ชมหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วเป็นคลิปวิดีโอที่ทีมข่าวเคยพาไปดูวิธีการทำปักปักหรือเศษอาหารเหลือจากกองขยะรายวันค่ะถูกนำมาล้างนำมาปรุงใหม่ด้วยซอสและเกลือผู้คนเหล่านี้ใช้อาหารแบบนี้ประทังชีวิตนะคะขยะอาหารหรือว่า food loss and waste แบบนี้ค่ะมีมากถึงหนึ่งในสามของอาหารที่ผลิตได้ทั่วโลกทั้งหมดถ้าคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะก็มีมูลค่ามากกว่า เก้าแสนล้านเหรียญสหรัฐต่อปีหรือราวๆ ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะนี่คือสิ่งที่เราต้องสูญเสียต่อปีนะคะถ้าหากเรายังมีขยะอาหารแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่อาหารเหลืออาหารล้นเท่านั้นนะคะที่เป็นปัญหาปัจจุบันนี้ค่ะการจัดการขยะอาหารที่ไม่ถูกวิธีหรือแม้แต่การผลิตอาหารเลี้ยงสัตว์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการผลิตข้าวโพดหรือว่ากากถั่วเหลืองถ้าหากในฟาร์มมีขั้นตอนการผลิตที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการสร้างมลพิษสร้างก๊าซเรือนกระจกแล้วก็เป็นที่มาของโลกร้อนได้ด้วยหลายคนมีคำถามนะคะอาหารเกี่ยวกับโลกร้อนได้ยังไงมีกราฟที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนนะคะว่าภาคการเกษตรและภาคการผลิตอาหารที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจะอยู่ในอันดับสามของการผลิตมลพิษเลยค่ะรองจากโรงงานไฟฟ้าการผลิตความร้อนรองจากการเดินทางและการขนส่งด้วยนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ ยู เอ็น เร่งปฏิรูประบบอาหารที่สร้างความมั่นคงให้กับทั่วโลกรวมถึงไทยด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีความพยายามในการสร้างความมั่นคงทางอาหารกันมาแล้วแต่ก็ยังดูเหมือนต่างคนต่างทำนะคะสิ่งสำคัญเวลานี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะเป็นตัวเร่งทำให้เราเห็นความสำคัญของความมั่นคงทางอาหารกันมากขึ้นค่ะ ตลอดสายพานการผลิตคนปลูกคนปรุงคนกินใครต้องรับผิดชอบดีคะคุณผู้ชมถ้าการผลิตมันเป็นพิษและไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือจริงๆแล้วคนกินหรือว่าเกษตรกรพวกเราเราทั้งหมดนี้กำลังรับผิดชอบชีวิตตัวเองกันอยู่ไม่มีอำนาจในการต่อรองต้องกินตามที่ระบบผลิตมาให้เหมือนๆกันเลยค่ะจะดีแค่ไหนถ้าเราเลือกกินได้อย่างหลากหลายมากกว่าที่เป็นอยู่เอาง่ายๆแค่ไก่ทอดอย่างเดียวคุณผู้ชมคิดว่าเราเลือกกินได้หลากหลายหรือเปล่าคะลองดูอินโฟกราฟิกระบบการผลิตไก่ของไทยพร้อมกันค่ะ
หากถามว่าแหล่งโปรตีนประเภทไหนที่ครองความนิยมอันดับหนึ่งของโลก คำตอบก็คือเนื้อไก่ เพราะมีปริมาณการผลิตและบริโภคมากที่สุดในโลก เนื่องจากราคาถูก รสชาติอร่อย เหมาะกับทุกวัฒนธรรมอาหาร แต่ละปีทั่วโลกมีความต้องการบริโภคเนื้อไก่กว่า เก้าสิบเก้า ล้านตัน มีไก่มากกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านตัวถูกเลี้ยงในฟาร์ม การขยายตัวของภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมขยายตัวอย่างรวดเร็ว รวมถึงไทยที่กลายเป็นผู้ส่งออกเนื้อไก่ติดอันดับ ห้า ของโลก ไทยมีจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ราย เลี้ยงไก่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านตัว ผลิตเนื้อไก่ได้ สองจุดเก้า ล้านตัน โดย หนึ่งจุดเก้า ล้านตัน เป็นการบริโภคภายในประเทศที่เหลือส่งออกไปต่างประเทศ โดยพบว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตที่ได้มาจากเกษตรกร ระบบ Contract Farming ของผู้ประกอบการรายใหญ่ไม่กี่บริษัท ที่ควบคุมการผลิตแบบครบวงจร ทั้งพันธุ์ไก่ อาหาร การแปรรูปและจัดจำหน่าย เพื่อให้ได้ผลผลิตจำนวนมากในเวลาอันสั้น ไก่ในระบบ Contract Farming จึงมีไม่กี่สายพันธุ์ และยังผ่านการปรับปรุงพันธุ์ให้โตไว ลดเวลาเลี้ยงจากเดิม หกสิบ วัน เหลือเพียง สี่สิบสอง วัน ไม่เพียงสุขภาพไก่ที่อ่อนแอลง ยังมีงานวิจัยและต่างประเทศชี้ชัดว่ากระบวนการเลี้ยงไก่เนื้อภายในระบบปิด ทั้งการทำความเย็น การปล่อยน้ำเสียในขั้นตอนการผลิต การจัดการมูลไก่ การใช้อาหารสัตว์ ล้วนปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งผลโดยตรงต่อปัญหาโลกร้อน แต่ละฟาร์มยังเลี้ยงไก่ปริมาณมากในสภาพแออัด ตามมาด้วยการฉีดวัคซีนและยาปฏิชีวนะเข้มข้น ซึ่งหากเกินความจำเป็นยังเสี่ยงอันตรายต่อการดื้อยาและส่งผลต่อผู้บริโภคอย่างเราๆอีกด้วย
ไก่เดี๋ยวนี้สังเกตได้ฮะไก่มันจะร้องเจี๊ยบเจี๊ยบตอนออก พอโตมามันร้องกอกกอกแล้ว แล้วก็ขันถ้าเป็นตัวผู้ นะฮะ ปัจจุบันนี้ไก่ที่เขาเลี้ยงรายใหญ่ๆแบบนี้ มันจะไม่มีร้องกอกมันยังเจี๊ยบอยู่เลยเพราะอายุมันแค่ ยังเป็นเด็กอยู่แต่ตัวมันโต นะฮะโดยการอาหารทุกวิถีทางเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการทางการบริโภคอะไรเนี่ยมันเก่งเขามีฮอร์โมนอะไรใส่เพื่อให้เร่ง คือไก่แต่ละตัวเนี่ยเดินจริงๆในชีวิตมันเนี่ยก็อยู่ในตาราง ก็อยู่ประมาณ สี่ตารางเมตรอยู่ประมาณนั้นเดินวนอยู่กับน้ำกับอาหารน้ำกับอาหารแค่นั้น อันตรายตรงที่ว่า ทั้งฮอร์โมนทั้งยายาป้องกันยาแก้ ยังไม่หมดจากตัวไก่ ยาพวกนี้ฮอร์โมนพวกนี้จะไม่มีกลิ่นไม่มีรส เพราะฉะนั้นเนื้อไก่เป็นยังไงก็คือก็คือรสกลิ่นของเนื้อไก่แต่คนเอาไปบริโภค นะฮะ ตรงนี้แหละคือเป็นที่น่าห่วง น่าห่วง
ในมุมผู้บริโภค ระบบนี้ช่วยให้เราเข้าถึงอาหารราคาถูกในมาตรฐานเดียวกัน และเนื้อไก่ที่รสชาติเหมือนๆกัน แต่หากรู้ถึงผลกระทบจากระบบอาหารแบบเร่งผลิตและผูกขาด ก็ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเป็นไปได้ไหม ที่อาหารในท้องตลาดจะหลากหลายและมีเอกลักษณ์ตามแต่ละภูมิภาค คำตอบที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้อาจอยู่ที่นโยบายจากภาครัฐ ที่ต้องเอื้อให้ผู้บริโภคและเกษตรกรมีทางเลือก และมีความมั่นคงทางอาหาร รวมถึงวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่จุดเล็กๆ อย่างฐานการผลิตในชุมชน ก่อนพัฒนาความแข็งแรงทางเศรษฐกิจไปสู่การแข่งขันเพื่อเป็นตัวอย่างครัวของโลกในอนาคต
คุณผู้ชมคะระบบอาหารแบบนี้เครือข่ายด้านอาหารในไทยและต่างประเทศก็จะเรียกว่าฟู้ดมาเฟียเนี่ยค่ะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะหลังจากมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วก็ลุกลามมาถึงการผลิตอาหารด้วยทางออกสำคัญที่จะช่วยคืนความหลากหลายให้กับอาหารในไทยได้คือการให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมของอาหารชุมชนท้องถิ่นดิฉันพูดคุยเรื่องนี้กับเชฟขุนกลางขุขันทินเขามองว่าปัญหาใหญ่ของไทยก็คือความเหลื่อมล้ำเรื่องอาหารซึ่งก็มีรากปัญหาสำคัญมาจากระบบการผูกขาดการสร้างอาหารให้คนกินนี่แหละค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มี ทรัพยากรทางธรรมชาติในแง่ของการผลิตอาหารที่แข็งแกร่งมาก ประเทศอันดับต้นๆอันหนึ่งของโลกนะครับ คำถามต้องถามกลับไปว่าทำไมเราซึ่ง resourceful แต่ทำไมเราถึง ยังมีอาหารที่เป็นพิษอยู่เต็มไปหมด คนจนเมืองยังไม่สามารถจะเข้าถึงอาหารที่ดีและมีคุณภาพได้ในราคาที่เป็นธรรม เกษตรกรของเราเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ยังคง เหลื่อมล้ำอยู่ แต่เราติดเต็มไปหมดแล้วเราถูกผูกขาดสิ่งเหล่านี้ แล้วเราต้องมาดูฮะว่าเราผูกขาด ด้วยอะไรบ้าง ฟู้ดมาเฟียหรือผู้ผูกขาดอาหารเนี่ยตั้งแต่หลังยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมาสู่การปฏิวัติเศรษฐกิจเนี่ยแล้วเกิดการแบบ enterprise และ globalization สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือการ คือการผูกขาดโดยอ้างว่าอาหารเนี่ยไม่เพียงพอในการ feed กับคนทั้งโลก จริงๆ ผมไป research มาเลยว่าเราเนี่ย feed อาหารเพียงพอมาแล้ว ยี่สิบหก ปี แต่ว่าบริษัทฟู้ดมาเฟียเนี่ยทำการผูกขาด เพราะว่าเป็นการอ้างว่าจะต้อง feed อาหารเข้าสู่ระบบกระบวนการอุตสาหกรรมแบบเร่งผลิตและเร่งทำงาน ทุกคนเป็นทาสของทุนนิยมแบบเร่งผลิต โดยสมบูรณ์แล้วอาหารก็เลยกลายเป็นปลายน้ำที่จะต้องบีบรวบความหลากหลาย เข้ากลายเป็นท่อท่อเดียวแล้วก็ส่งไป เมื่อเกิดกระบวนการอย่างนั้นขึ้นความหลากหลายถูกตัดหมด ส้มที่ผิวไม่สวยแต่ข้างในโคตรอร่อยถูกเขี่ยทิ้งหมด ส้มที่ดีที่สุดส่งออกไปให้ต่างประเทศกินหมด แล้วส่วนที่อร่อยที่สุดในแง่ของผลผลิตก็ไปอยู่กับคนต่างประเทศ ส่วนที่ครีมที่สุดก็ไปอยู่กับนักธุรกิจและพ่อค้านายทุน เมื่อเราตัดวงจรนี้ได้และให้เขาเจอกันตรงได้มากที่สุด แต่เขาต้องเจอกันอย่างมีคุณภาพ วันนี้เทคโนโลยีมันทำให้เราสามารถมาเจอกัน directly individually สิ่งที่ผมเชื่อครับคุณนุ่นว่าว่าการทำ local specialty นะครับ แล้วก็ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความหลากหลายทางวัตถุดิบนะครับ การใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลมาผสมผสานกับเมนูหรือสูตรอาหารนะครับ ท้องถิ่นเหล่านั้นคือ wisdom ครับ เหล่านั้นคือภูมิปัญญา ภูมิปัญญาที่รวบรวมความรู้ทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม สังคม ทรัพยากรภูมิอากาศ ความเชื่อของคนที่นั่นนะฮะ มันสามารถมารวมกันได้แล้วผมคิดว่านี่คือกุญแจดอก ดอกสุดท้ายที่ผมค้นพบ และผมคิดว่ามันคือกุญแจที่ทำให้เกิดลดความเหลื่อมล้ำทางอาหารได้
นี่เป็นหนึ่งในอีกหลาย ๆ เครือข่ายด้านอาหารนะคะ ที่พวกเขาพยายามนำเสนอทางออกการแก้ปัญหาเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร อีกด้านหนึ่งที่กำลังเดินคู่ขนานกันมา คือการระดมความคิดเห็นจากประเทศสมาชิกผ่านเวทีการพูดคุย สาม ระดับด้วยกันค่ะคุณผู้ชม พูดคุยกับประชาชน พูดคุยกันในระดับรัฐ และพูดคุยกันในระดับโลกค่ะเพื่อเตรียมข้อมูลไปนำเสนอแลกเปลี่ยนกันในช่วงเดือนกันยายนนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เพื่อวางแผนอาหารของโลก อัครราชทูตฝ่ายเกษตรและผู้แทนถาวรไทยจาก เอฟ เอ โอ สำนักงานใหญ่ที่มาร่วมรับฟังเวทีระดมความคิดเห็นเวทีแรกๆที่เกิดขึ้น คือที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องจังหวัดชลบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะท่านทูตก็ยอมรับเลยว่าที่ผ่านมาระบบผลิตอาหารมาถูกทางบ้างผิดทางบ้าง แต่ปีนี้จะเป็นโอกาสที่ไทยและทั่วโลกจะได้ระดมความคิดกันเพื่อสร้างสมดุลอาหารใหม่ค่ะ
เดิมทีโลกมีความหลากหลาย ทั้งในเรื่องอาหาร ทั้งในเรื่องพืชพันธุ์ ทั้งในเรื่องทุกๆอย่างนะครับ แต่ที่ผ่านมาเราผลิตเก่งก็จริง ผลิตได้เยอะก็จริง แต่เราก็ทำลายไปพร้อมกัน ที่ผ่านมานะครับ ทั่วโลกเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ ผลิตอาหารได้เพิ่มขึ้นนะครับ จากอดีตในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราผลิตอาหารได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเกือบทุกประเทศในทุกมุมของโลกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ป่ามันหายไปนะครับ ทะเลที่เคยอุดมสมบูรณ์มันถูกทำลายนะครับ ปลาก็หายไปนะครับ ในขณะที่เราผลิตอาหารได้เยอะนะครับ แต่ก็ยังมีคนนะครับ อีก หกเจ็ดร้อย ล้านคนทั่วโลกนะครับยังขาดแคลนอาหารยังมีอาหารไม่พอกิน ทิศทางที่เราทำมาอาจจะผิดมีทั้งผิดมีทั้งถูก นะครับในเรื่องของอ่าการผลิตอาหารในเรื่องของการทำเกษตร แต่วันนี้นะครับถึงเวลาที่เราจะมาร่วมกันเนาะ สร้างสมดุลใหม่ผู้นำโลกนะครับสหประชาชาตินะครับ กำลังเขย่ากำลังเชิญชวนนะครับผู้นำประเทศให้กลับมามองดูว่าแต่ละประเทศนะครับ จะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เราตื่นตัวกับเรื่องของอาหารมากขึ้นค่ะ และคนที่อัครราชทูตพูดถึงก็คือท่านนี้แหละค่ะ นายอันโตนิโอ กูเตเรส ซึ่งเป็นเลขาธิการ ยู เอ็น โดยเร่งให้ทุกประเทศเดินหน้าวางกรอบการทำงานตาม ยู เอ็น ห้า ด้าน คือการเข้าถึงอาหารที่ปลอดภัย ยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความเท่าเทียมและยืดหยุ่นในทุกมิติ โดยเฉพาะภาวะวิกฤตด้วย ก็ต้องทำให้อาหารนั้นมีความมั่นคงให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ